สวัสดีครับ อาจารย์เราก็เลื้อยขึ้นไปเหมือนเดิมครับ วันนี้อากาศครึ้มๆ อากาศครึ้มๆเหมือนสายฝน ครึ้มๆนะครับ อากาศพระอาทิตย์หายไปไหนก็ไม่รู้ ใครเอาพระอาทิตย์ไปซ่อนไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อาจารย์เราก็เหมือนเดิมก็ขึ้นไปแล้วครับ มามาเชี่ยวชมหรือว่า อาจารย์เราจะตัดขาดไหมครับ นี่ครับอาจารย์กำลังตัดอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาละครับขาดแล้วครับท่านผู้ชม กระดึบกระดึบแล้วครับ ขอเขาคมเหลือเกิน อืม อาจารย์ทำอะไรฮะ จะบอกขึ้นยอดเลย ยังไงครับเจออาจารย์เข้าไปครับ วิธีการขึ้นมะพร้าวนะครับต้องทำอย่างนี้ โอ้โหน้ำกระจายท่านผู้ชม เป็นไงครับล่วงมาแล้วครับ น้ำเข้ากระเด็นเข้าเข้าเข้าตาเลยครับท่านผู้ชม น้ำลอยข้ามไม้ควังเลย นี่ครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อาจารย์แล้วก็ไม่ยอมลงครับ พอข้างบนอากาศมันดี ลมพัดสบาย ครับอาจารย์ก็ใช้มือดีดนะครับ ต้นเตินทับโค่นเลยครับพลังแรงแรงไม่แรงไม่รู้นะครับเขย่าต้นใหญ่เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห น้ำกระจายครับท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวครับ พลังโสม เป็นไงครับ อาจารย์เราก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ มาเป็นไงครับ เราต้องมีท่านะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ท่านี้ก็ ลงมาไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับท่าเฉพาะตัวครับ ใครลอกเลียนแบบไม่ได้ครับ สวัสดีครับ